สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สุขคนครับมื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับพาพี่น้องมาลงทะเลครับมื้อนี้เปลี่ยนเมนูจากบาทเบิ่งพี่น้องเอ้ยกินแต่อาหารอีสานบ้านๆครับบาดนี้มาลงทะเลเป็นกระปู
เอาปูนาพี่น้อง
มาแต่ไส ปูนา <laughs> โมเมนครับกับปูมาพี่น้องเอ้ย
ปูทะเล
ปูม้าตัวใหญ่อ้วนๆพี่น้อง
ตำปูมา ตัวใหญ่ๆครับตอนรับปีใหม่เนาะจักหน่อยก็ฮอดปีใหม่ได้อระเบิด
ปูม้า
น้ำปลาร้านัวๆจะจวดค่ะพี่น้อง
จะไปเต้น
ได้หยังมาฝากตอนพี่น้องในปีใหม่
ขนม
ขนม ปะครับบ่ลายยายห่างพี่น้องเอ้ยระเบิดกินเป็นบ่
ระเบิดกินบ่เป็นค่ะ
ชุบน้ำนัว
น้ำปลาร้านัวๆพี่น้อง
มีนกตำเองครับนี่ พาดเนื้อขาวจุนพูนสดๆเลยครับบ่นี้
พี่น้องเบิ่งนี่
มันกินแล้วได้ไหมนก
เนื้อแล้วพี่น้อง
พี่น้องผู้กำลังเดินทางมากอะอย่าฟาวขี่นะครับคอยไปคอยมาระมัดระวังครับอุบัติเหตุหลายเนาะ
พี่น้อง
ช่วงนี้เทศกาลสิเข้าปีใหม่
คำเดียวเบิดได้ไร
อืม
เนื้อหวานจ่วยๆเลย
เนื้อฉ่ำแห้ง
น้ำปลาร้านัวๆเลย
บดเอาเนื้อมันพี่น้องเอ้ย
คือบดเป็น
ทางบ้านพ่อดำก็รถเด็กติดแหละพี่น้องเอ้ยพี่น้องเพิ่นมาจากกรุงเทพเนาะ
แม่น
มาหลาย
ลามาก
ระเบิด
นะ
หืม
เบิดเดือ บ้าเมื่อมันเบิดยัง
นั่งพักอีกเลย
มันก็ไม่กินได้เป็นยังไงกิน
โอ้แซ่บไหมเนาะหวานครับ
โอ้โห มันก็คนอย่างร้ายเลย
ช่วงนี้ทะเลเพิ่นก็อยากสดแน่แล้วครับช่วงนี้เพิ่นได้ขายดีนะพี่น้องเอ้ยพุ่นนะตัวใหญ่ๆครับ
ถ้ากินสดๆเลยไหน
สดๆเลย
สดๆบ่เบิด เลยพี่น้องมากินนะ
เราซื้อไปต้มก่อนแล้วก็เอามาตำ
แกมทางหมักแตงน้อยครับ
นี
มันบ่อมันนก บูบีบเอาเนื้อ
อืม
จักแม่นเพิ่นจุ่มหยัง ถ้าเบิดคือจุ่มเป็นค่ะ มือในเบิด เน้นๆเลยน่ะ อวบๆเลยพี่น้อง อี
เป็นยังไงกินอันใหม่เลยกัน่ก็ยังกินอันนี้
นี เนื้อทะลักออกมาเลยจิ้ม ตัวใหญ่แห้งอ่ะ
เนี่ย มันนอกกันอยู่เบิดยัง
แต่ก่อนนี่บอกว่าซื้อพี่น้องเอ้ย
ยัง
เอ้ามันยังบ่เบิด
<laughs> กินบ่เป็นครับแต่เก่าบ่เคยกินก็ว่าได้พี่น้อง
ว้า ดึงขามันออก ดึงขาใหญ่มันออก
บ่ได้กินแล้วติดใจพี่น้อง
นั่น แต่ก่อนนี่ว่ามาพี่น้องมาเทื่อแรกในชีวิตครับกำลังเคยกินเดี๋ยวนี้ได้กินดูแล้วพี่น้องอ่ะ
แซ่บ แซ่บบ่เบ้อ
แซ่บ น้ำกลางน้ำมันนี่มีเบิดครับเนื้อเพิ่น หวาน กาบใหญ่ๆบ่ได้ทุบแต่เอามากัดเอาครับ
เบิร์กินหอใส่แล้ว
มันเด็ดขามันออก
กัดทางหนึ่งออกทางหนึ่งพี่น้องเลย แซ่บๆมา
อืม
เล่มแฮนเบิร์ดพี่น้องว่าเสียดายครับแมน มันกินในเบิร์ดอีหลีพี่น้อง
แสบแห้งเบิร์ ขออีกตัวอู้ยอันนี้มันนะพี่น้อง ยุ่มย่วย
แผ่นหลังบ่พี่น้อง
ยุ่มย่วยมา เขาเอื่นว่าอีหยัง
ตัวนี้หั่นข้างใส่เลย ไข่แม่นกตัวนี้ใหญ่ โอ้มีตัวใหญ่เลยครับเบิ่ง
เป็นเด็ดขามันออกอ่ะ
เนื้อขาวๆเลยพี่น้อง
เบอร์ยัง
<laughs> ตายแล้วก็ยังปักมืออยู่ครับ
นั่งเลย ประดามันนี่เบอร์ยัง
นี่ ยัง
เอ้าก็กันดูดเบอร์เลย
เบอร์เอาอีกบ่
ระเบิดกินบ่เป็นได้ไหมเนาะ ไข่ ไข่เลยครับ
ทางนี้ จับมานี่พี่น้อง
จับมันนี่ ไปเฮ็ดได้นี่ครับ
ไหนเบอร์ข้างในอ่ะโอ้โหเรือบักร้ายเลย
เนื้อช่ำๆเลย
แบบเต็มปากเต็มคำเลย
แม่นกเอาโซดาใส่2ขวด
นกอันเนี้ย ไม่นกเบอร์ยัง
บอกไว้ก่อนครับพี่น้องอยากกินแซ่บๆเลือกตัวสดๆนะครับมันจังหวาน
วันแบบพอดำกิน
เบอร์จะเอาได้อีกไหมน้องให้
เอาอย่างก็ได้
เอาอีกบ่ ตัวนี้นะ นี่ กามใหญ่ๆไปเลย
ในกระบดำอีก
ระเบิดเก่งนะครับเรากินเพชรใดพี่น้อง
พอดำ มันยังมีชีวิตอยู่
แล้วมันกัดมือแล้วค่ะ
อุ้ย
นี่แหละสดจนมีชีวิตอยู่พี่น้องเลย
ตัดคอยังมาตายเลยนี่ ยังมาตาย คือพี่ขนาดนี้ยังมาตาย
ยามนี้ใครแต่แมงวันบ่หลายเนาะชั้นละเต็มแล้วครับยามนี้นะ
สมๆนี่ไข่มัน
มันล่มครับ
หนึ่งสองกระบุกปากเต็ม
จัดเป็นเมนูปีใหม่ก็ได้ครับ เอามาตำเอามาย่ำเนาะ
ตำปูม้าพี่น้องน้ำปลาร้านัวๆ
แม่นสวงวะรู้แล้วเพิ่นว่า ได้ไหมเนาะ
แซ่บ
แซ่บเนาะ บ้านนั้นแม่นกยานนั้นบ่แซ่บครับ เจอบริกินก็ระเบิดสองคน
เอ้าตายเหรอ
พอทำลองนี่ตัว ฮะ
<laughs> โอ้
ตายไง
หนีบทำไมนก
เอาน้ำปลาร้าใส่
แล้วมันนี่กัน
<laughs> มันหนีบกัน นี่ครับเนื้อ แซ่บเป็นแซ่บ
ฟิน
วัวเนื้อข้างล่างมันก็ยัง
เนื้อลายแห้งอีหลีครับเบิ่งตัวใหญ่ๆเนื้อลายๆครับมื้อนี้
มันนกอันนี้ก็เนื้อ
แซ่บๆฝากพี่ตอนน้องเฮาครับ โอ้ยพี่น้องเบิ่ง <laughs> เนื้อแบบขาวเลยเนาะ
เอาเบอร์คือมุมใส่
ปลาแซ่บ ถ้าเราเอากาบมาได้กัน
บีบออกมาพี่น้อง เนื้อ จิ้มลงไป
เอาพ่อน้องวุ้นน้องว่าอยากกินน้ำเนาะคุณเสียบ
พระดำกันเด็ดขายยังบ่ตาย คือยังบ่ตายวะ
มันซอสครับ
มันเป็นผี
อันมาเพิ่นจะให้แม่นกได้เฮ็ดน้ำปลาดาให้เพิ่นได้เนี่ย
ถ่ายน้ำปลาหน้าด้วย
แซ่บพี่น้อง
อยากลองฝีมือแม่นกเพิ่นว่าเฮ็ดน้ำปลาร้าให้แน่เลย เพิ่นเอิ้นว่าน้ำราดเนาะ
แซ่บ
น้ำปลาร้ามันไม่เฮ็ดง่ายเด้อ
โอ้ก็ง่ายเนาะ <laughs>
รู้จักความเบิดพี่น้อง
มาเริ่มกามปูน้ำกัน วางนี่แหละกัดปากพอดำมังยาเลย หักมันขึ้น
เบิดเป็นลูกไผ
ลูกแม่ตาล แม่จันเลี้ยงกันมาแต่น้อยบน
กันนางตากไผ่
น้ำเอากระดอง
มันนกบ่ได้เลี้ยงนำติ
เลี้ยง
เนื้อในกามแห่งแซ่บแม่นกบอกไว้ก่อน มีเนื้อเบิดสว่างเลย
นี่
บีบออกมาให้มันเบิด
มันแห้งหวาน
ในกามมันน่ะหวานไหมเนาะ เอาพูละโตพอดำคอตัวใหญ่ครับนี่ ใหญ่ๆเอฟเอฟเลย <laughs> โอ้ยน้ำลายไหลแล้วพี่น้องว่าอันนี้ให้แม่นกครับตัวนี้มาเฮา
แม่นก
พูละโต
ส่วนกัน
ก็อยากได้อะ มันคือโบเร็วแท้
ใหญ่ซาใจแห้งเลยครับ
นี่คุณน้องนะมากินแบบนี้พี่น้องบีบเนื้อมันออกมา
เนื้อออกมาบ่
แล้วก็จิ้มนี่พี่น้อง
มึง
ก็อยากกินอีกอ่ะ
เดี๋ยวปั้นให้
มึงพี่แม่ ให้เบิ่งพิษพุ่นนะ
เนื้อหลายๆเอ้าเบิดระบอกของเบิดนะ
เอาเบิ่งยับไปเนี่ย อือหือ จากโลก็30โล
30 โลเลยเด้อพี่น้องระเบิดนะ ระเบิดใหญ่ๆเลย
อืม
บ่ดับเอาน้ำราดเฮา
<laughs> ขอโทษขออภัยแม่นกมันตัวใหญ่
อาเบอร์
เนาะ
อร่อย
ใหญ่แห้ง
ลองกินอันนี้มั้ย
ตีนมันเอาไว้เล่มน้ำหลังครับ นี่เล่มบักนี้ก่อน
กระดอง
โอ้ ทะเลสดๆเลย
นี่พี่น้องแซ่บ ตัวนี้นะ
บอกไว้ก่อนนะครับ
พ่อดำบ่กินบ่ กินให้แน่ตัวนี้นะ
อยากอยู่มะ โอ้ ฝั่งนี้บ่แม่น
ปลาร้านัวๆ ใส่เลย
ซดเข้าพร้อมกันเลยบ่ ไข่บ่แม่นกนี่นะ
ไข่
นี่พี่ <laughs> ไข่ครับ ไข่
รสไข่ออก
โอ้ คักอีหลี
พ่อดำเป็นหยังเหรอ
ใส่น้ำนัวตัวแม่นก
นี่
ขึ้นหูดังเลย
จิ้มก่อน
อันแรกกินอ่างพี่น้องว่ะ
แซ่บ
นกกั้นหูดังไว้ อยากมันเข้า
จะเบอร์กะย่านเข้าหูดังบ่
เว้าเก่งเก่งพี่น้อง
แซ่บคือกันครับ มื้อนี้อาหารทะเล เต็มกระโตกบักใหญ่พี่น้อง
เบิด
คนกินหลายมันก็เบิดเลย
ไผกินหลาย
กัน
คาวแล้วครับ คาวเดียวเบิด
กันกระดอง
เบิดได้ไหมน้อง
แล้วก็เอาพ่อดำบ่ได้กินเลย
บ่ได้กินนะครับนี่
บ่ได้กิน
เพิ่งกำลังมาเคยกินครับ ตอนเฮ็ดคลิปนี่แหละ ก็เลยฮู้จักว่ามันแซ่บครับ
ขานี่นะ น้ำปลาร้านัวนัว
แซ่บๆ ครับมื้อนี้ <laughs> ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับ เอา สำหรับพี่น้องท่านใดครับ ที่กำลังเดินทางมาต่างจังหวัดนะครับเนาะ พี่น้องไปหาทำการทำงานอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยครับ โอ้ย พี่น้องก็อุดหนุนสินค้าพ่อดำหลายอย่างหลายแนวครับ กะขับรถครับ ช่วงนี้รถเรือมันหลาย กะอยากให้พี่น้องเฮาระมัดระวังครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ เพิ่นว่า <laughs> อย่ารถตำกันหั้นนะ เมากะนอน หิวนอนกะนอน เพิ่นว่า
พ่อดำเร็ว เบิ่งหน้าลูกนะ
เอา สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาครับ มื้ออื่นพบกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ